ยูเครนสุดท้ายยังไงก็แพ้แพ้รัสเซียนะครับและที่ผ่านมาโดยตลอดไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในอัฟกานิสถานในอิรัก นะครับใน ซีเรีย ก็เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนะ ใช้พื้นที่ของประเทศอื่นเป็นสมรภูมิสงคราม นะครับยูเครนตอนนี้กลับกลายเป็นสมรภูมิสงครามเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ของมหาอำนาจ และของฟรีไม่มีในโลกโดยเฉพาะอาวุธนะครับยิ่งเกิดสงครามเท่าไหร่ นอกจากยูเครนจะได้ ซื้ออาวุธจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศโดยรอบรัสเซียที่อยู่ฝั่งตรง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เริ่มต้นยูเครนฮะ ทูตยูเครนประจำญี่ปุ่นเชื่อปูตินนะครับอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์ทำเนียบขาวนะครับ ในขณะที่ยันรัสเซียจะเจ็บหนักกว่าถ้ายึดธุรกิจของอเมริกันอีเกีย Apple Toyota โดนด้วย นะครับรอยเตอร์สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเอกอัครราชทูตของยูเครนประจำญี่ปุ่นแถลงว่ามีความเป็นไปได้ที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครนเกิดขึ้นหนึ่งวันหลังทำเนียบขาวยืนยันว่าหากเครมลินคิดที่จะยึดทรัพย์สินทางธุรกิจของอเมริกันในรัสเซียตามรายงานอาจจะต้องพบกับความหายนะทางเศรษฐกิจมากกว่าเดิมในท้ายที่สุด เปิดโผรายชื่อนักธุรกิจต่างชาติที่อาจจะส่อถูกยึดทรัพย์รวมทั้ง Apple Microsoft IKEA Toyota น้ำมันเชลเป็นต้นนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ลีออน มัสก์นะครับใจป้ำยอมจ่ายพนักงานเทสลาสามเดือนเต็มถ้าถูกนะครับยูเครนเรียกตัวกลับไปเกณฑ์ทหาร นะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินอนุมัติให้อาสาสมัครตะวันออกกลางนับหมื่นรบช่วยในยูเครน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าบันทึก ภายในของบริษัทเทสลานะครับระบุพนักงานชาวยูเครนที่ถูกเรียกตัวไปเกณฑ์ทหารกลับไปช่วยประเทศสู้รบ กับรัสเซียพร้อมจะจ่ายเงินให้กับพนักงานเป็นเวลาสามเดือนนะครับเป็นมาตรการที่ลีออน มัสก์ ซี อี โอ ใหญ่แสดงการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่อง ด้านผู้นำรัสเซียแถลงยืนยันอนุมัติให้อาสาสมัครจากตะวันออกกลางจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับเข้าสู้รบร่วมกับรัสเซียในยูเครนในขณะที่ มีการระดม ทั้งฝ่ายไอซิสนะฮะเข้ามาร่วมรบกับรัสเซียด้วย นะครับในขณะที่ฝั่งของยูเครนได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ รัสเซียนะครับก็มีการสนับสนุนกลุ่มอันกออิดะ กลุ่มก่อการร้ายนะครับที่เคยทำสงครามต่อสู้นะครับกับสหรัฐอเมริกานะครับมาร่วมกับรัสเซียนับหมื่นคนเพื่อทำสงครามเอาชนะยูเครนในรอบนี้ ในขณะที่ดับฝันเซเลนสกี้ผู้นำ อี ยู ประกาศชัดเจนลั่นไม่มีระบบ Fast Track รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิก ผู้นำสหภาพยุโรปประณามรัสเซียที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานแสนสาหัสต่อชาวยูเครนแต่ยังคงยืนกรานว่าทางกลุ่มไม่มีระบบ Fast Track นะครับในการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิก ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียนะครับในยูเครนถือว่าเป็นการรุกรานครั้งใหญ่ที่สุดในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองและจะสั่นคลอนความมั่นคงของยุโรป ที่ยังทำให้รัฐบาลของยุโรปหลายชาติต้องหันมาทบทวนจุดยืนของกลุ่มนะครับตลอดจนนโยบายในด้านเศรษฐกิจและการป้องกันประเทศรวมทั้งเรื่องของพลังงาน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการนำกำลังนาโต้ และก็กำลังของสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมรบ ในสงครามยูเครนเพราะเกรงว่าจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการส่งจรวดประทับบ่ายิงช่วยยูเครนด้านวลาดาเมียร์ปูตินสั่งทหารยึดอาวุธตะวันตกเอาไปให้กบฏในดอนมัส สหรัฐอเมริกาและองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับกำลังเร่งส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปยังยูเครนต่อต้านการบุกของรัสเซียรวมถึงอาวุธที่มีความเปราะบางสูงอย่างระบบป้องกันภัยทางอากาศชนิดประทับบ่ายิงซึ่งสามารถสอยเครื่องบินให้ตกได้แต่ก็สุ่มเสี่ยงที่จะตกอยู่ในมือของกลุ่มติดอาวุธซึ่งอาจจะนำจรวดเหล่านี้ไปใช้ในทิศทางที่ผิด ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินประกาศหนุนไอเดียให้ทหารของรัสเซีย ยึดอาวุธของตะวันตกจากชาวยูเครนแล้วนำมามอบให้กับพวกกบฏในดอนมัสนะครับแทน นะครับในขณะที่ ตะวันตกยอมกลืนเลือดคว่ำบาตรนะครับน้ำมันรัสเซียด้านผู้นำของยูเครนแบะท่าถอดใจไม่เข้าร่วมกับนาโต้ นะครับสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่า นะครับสหรัฐอเมริกาจับมือชาติพันธมิตร นะตะวันตก คว่ำบาตรน้ำมันซึ่งเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ท่อเลี้ยงเศรษฐกิจของรัสเซียในสัปดาห์นี้เพื่อทำการตอบโต้ปฏิบัติการรุกรานยูเครนซึ่งยืดเยื้อเข้าสู่สัปดาห์ที่สาม ขณะที่ผู้นำยูเครนเริ่มส่งสัญญาณประนีประนอมโดยระบุจะไม่ดึงดันนำประเทศเข้าร่วมเป็นสมาชิก นะครับ องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้อีกต่อไปหลังจากสหรัฐอเมริกาและนาโต้ท่าทีชัดเจนว่าไม่ต้องการที่จะเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับรัสเซียนะครับในสงครามครั้งนี้ ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับพูดชัดเจน นะครับถ้าการสู้รบโดยตรงกับนาระหว่างนาโต้กับรัสเซียในยูเครนจะกลายเป็นสงครามโลก ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาได้มีการย้ำว่าสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรนาโต้ทั้งหลายจะไม่สู้รบกับรัสเซียในยูเครน โดยระบุว่าหากเกิดสงครามเช่นนั้นขึ้นมามันคือสงครามโลกครั้งที่สาม เขาบอกว่าในขณะที่เราให้การสนับสนุนนี้แก่ยูเครนเราก็ยืนหยัด ด้วยกันต่อไปในบรรดาสมาชิกพันธมิตรในยุโรปและส่งข้อความที่ไม่มีทาง ผิดพลาดไปได้ว่าเราจะปกป้องดินแดนนาโต้ทุกๆตารางนิ้วด้วยพลานุภาพอย่างเต็มที่ของสหรัฐอเมริกา และของนาโต้ได้รับการกระตุ้นตื่นตัวอย่างเต็มที่โจไบเดนได้กล่าวแบบนี้อยู่ในขณะที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับรัฐเพนซิลเวเนียนะครับระหว่างการปราศัยกับ ชาวพรรคเดโมแครตของเขา เขาบอกว่าถ้าเขาเคลื่อนไหวขึ้นมาในทันทีจะได้รับการอนุมัติและถ้าเราตอบโต้มันคือสงครามโลกครั้งที่สามแต่เรามีพันธมิตรกรณีอันศักดิ์สิทธิ์บนดินแดนของนาโต้ซึ่งก็ระบุชัดเจนงานนี้นาโต้ไม่ทำสงครามโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกฮะรัสเซียขอขออินเดียขออภัยขออภัย เผลอยิงมิสไซล์ใส่ปากีสถานอ้างขัดข้องทางเทคนิค กระทรวงกลาโหมของอินเดีย นะครับได้แสดงความเสียใจอย่างยิ่งกรณีกองทัพเผลอยิงขีปนาวุธ ข้ามแดนไปตกใส่ปากีสถานอ้างเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากปัญหาทางเทคนิคอินเดียและปากีสถานเคยทำสงครามกันมาแล้วสามครั้ง นับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยสองครั้งเป็นการสู้รบที่มี ชนวนเหตุมาจากดินแดนพิพาทแคชเมียร์ทั้งสองประเทศต่างตรึงกำลังทหารอย่างหนาแน่นบริเวณพรมแดนและเคยเกิดเหตุกระทบกระทั่งมาแล้วหลายต่อหลายครั้งซึ่งทำให้หวั่นเกรงว่า เหตุการณ์อาจจะลุกลามจนกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นได้กระทรวงกลาโหมของอินเดียระบุว่าระหว่างการซ่อมบำรุง นะครับตามวงรอบปกติได้เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคขึ้นทำให้ขีปนาวุธถูกยิงออกไปกองทัพอินเดียเปิดเผยว่าเผลอยิง นะครับนั่นเป็นรุ่นใดนะครับแต่ยอมรับว่าตกอยู่ในเขตของปากีสถาน นะครับในขณะที่กระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศของปากีสถานยังได้เรียกอุปทูตของอินเดียเข้าพบเพื่อประท้วงอย่างรุนแรง ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยชี้ว่าขีปนาวุธยิงขีปนาวุธอย่างสับเพร่าครั้งนี้ส่งผลให้ทรัพย์สินเสียหายและก่อความเสี่ยงแก่ชีวิตพลเรือนและอากาศยานในน่านฟ้าของปากีสถานขณะเดียวกันยังกล่าว หาอินเดียว่าเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนะครับรัฐบาลนิวเดลีส่งทหารจำนวน ห้าแสน นายไปประจำการยังดินแดนแคชเมียร์ฝั่งอินเดียนะครับซึ่งกลุ่มกบฏนะครับพยายามต่อสู้มานานหลายสิบปีเพื่อประกาศเอกราชนะครับหรือขอผนวกดินแดนเข้ากับปากีสถานอินเดียเคยกล่าวโทษรัฐบาลปากีสถานว่าให้การสนับสนุนกลุ่มกบฏนี้ทว่า ฝ่ายอิสลามยืนยันนะฮะให้การปฏิเสธนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะรัสเซียก็มีการแบน Instagram แก้เผ็ด มีต้าปล่อยผู้ใช้โพสต์แช่งวลาดิเมียร์ปูติน หน่วยงานกำกับการสื่อสารของรัสเซียปิดกั้นการเข้าถึง Instagram นะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาโดยเป็นการแก้เผ็ดที่เมตานะครับบริษัทแม่ของ Facebook และ Instagram นะครับผ่อนปรนนโยบายเรื่องการใช้ถ้อยคำเชิงเกลียดชังเปิดทางให้ผู้ใช้ในบางประเทศสามารถเปิดข้อความสาปแช่งกองทัพหมีขาวและประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินได้นะครับในขณะที่บริษัทเมตาประกาศว่าบริษัทได้ผ่อนปรนนะครับนโยบายชั่วคราวระหว่างการโพสต์คอมเมนต์เกี่ยวกับยูเครนโดยอนุญาตให้ผู้ใช้ สามารถโพสต์คำพูดทำนองว่าทหารรัสเซียไปตายซะ นะครับเพื่อแสดงถึงการต่อต้านปฏิบัติการรุกรานของรัสเซียได้ แต่ยังคงไม่อนุญาตให้มีการใช้ถ้อยคำเกลียดชังต่อชาวรัสเซียโดยทั่วไป นะครับซึ่งก็มีรายงานว่ารัสเซียเริ่มบล็อกแล้วก็จะทำการฟ้องร้อง นะครับบริษัทเมตาของ Facebook ด้วย หากวิเคราะห์สถานการณ์การต่างประเทศตอนนี้นะครับสงครามยังคงต่อเนื่องนะครับราคา น้ำมันต่ำลงราคาทองคำต่ำลง นะครับอย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามราคาน้ำมันภายในประเทศไทยยังคงสูงอยู่นะครับสองลิตรร้อยอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ก็ลดลงมาแต่การลดลงมานั้นก็ยังไม่ใช่เป็นการลดลงอย่างถาวร เกมตอนนี้ตาต่อตาฟันต่อฟัน นะครับการดำเนินการของ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาคงประกาศชัดเจนจะไม่เข้าทำสงครามนะครับครั้งนี้ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิเป็นสำคัญนะฮะตอนนี้ยูเครนกลับกลายเป็นเหยื่อทางการเมืองระหว่างมหาอำนาจสองฝ่าย ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่ายูเครนสุดท้ายยังไงก็แพ้แพ้รัสเซียนะครับและที่ผ่านมาโดยตลอดไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในอัฟกานิสถานในอิรัก นะครับใน ซีเรีย ก็เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนะ ใช้พื้นที่ของประเทศอื่นเป็นสมรภูมิสงคราม นะครับยูเครนตอนนี้กลับกลายเป็นสมรภูมิสงครามเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ของมหาอำนาจ และของฟรีไม่มีในโลกโดยเฉพาะอาวุธนะครับยิ่งเกิดสงครามเท่าไหร่ นอกจากยูเครนจะได้ ซื้ออาวุธจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศโดยรอบรัสเซียที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรัสเซียก็ต้องซื้ออาวุธจากฝั่งฝั่งของสหรัฐอเมริกาและฝั่งของรัสเซียด้วย นะครับเรื่องของราคาน้ำมัน ที่สูงขึ้นจำนวนน้ำมันเท่าเดิมคือหนึ่งลิตรแต่ราคากลับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะตะวันออกกลางตอนนี้ผมย้ำอีกครั้งมีกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม โอเปก ปัจจุบันรวมกันเรียกว่า โอเปก พลัส นะครับที่มีซาอุดิอาระเบียและรัสเซียเป็นแกนนำยังคงประกาศขึ้นราคาน้ำมันในการต่อสู้และล่าสุดนะครับกลุ่มสหภาพยุโรปยืนยันที่จะไม่มีการคว่ำบาตรทั้งหมดเกี่ยวกับราคาน้ำมัน นะครับที่กำลังพุ่งสูงขึ้นเพราะบางประเทศเท่านั้นที่ยอมทำการคว่ำบาตรโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและอังกฤษส่วนประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรปไม่ยอมทำการคว่ำบาตร ในขณะที่รัสเซียก็ประกาศถอนตัวออกจากสหภาพนะครับสภายุโรปนะครับเนื่องจากไม่พอใจที่ถูกคว่ำบาตรทางการเมืองนะครับมีความพยายามที่จะมีการเอาผิดกับรัสเซียโดยใช้ศาลโลกนะครับที่กรุงเฮกประเทศฝรั่งเศสเป็นเครื่องมือในการเอาผิดแต่นะครับคงจะลำบากเพราะว่ารัสเซียได้ถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิก นะครับของศาลโลกเป็นที่เรียบร้อยเกมนี้นะครับอาจจะเสียเวลาไปบ้างแต่อย่างไรก็ตามปลายทาง ย้ำอีกครั้งในเชิงงานสังเคราะห์จะจบที่การเจรจานั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดี
อย่าลืมกดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ